สวัสดีครับ พบกับช่อง Series ไนน์ Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืน สิบเอ็ด มม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระบอกหนึ่งมาแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือ Kimber Super Match ทู นะครับ ขออนุญาตครับ ปืนเคลียร์นะครับ แล้วก็แมกกาซีนไม่มีลูกกระสุนนะครับ ปืน Kimber นะครับ เป็นผู้ผลิตปืนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศนะครับ ในที่สหรัฐอเมริกา และก็ส่งปืนมาขายที่บ้านเรา ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าเป็นปืนที่มีคุณภาพดีนะครับ เหมาะสมกับราคานะครับ ก็ปืน Kimber กระบอกนี้นะครับ เป็น Super Match นะครับ หลายคนคงงงมากนะครับ เพราะว่า Kimber ออกรุ่นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาเยอะมากๆเลยนะครับ รุ่นหนึ่งก็คือ Team Match ทู นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ Kimber นะครับ บริจาคเงินสนับสนุนทีมยิงปืนของสหรัฐอเมริกานะครับ เขาก็จะได้โลโก้มานะครับ เป็นสีทองครับ ก็ตัว Team Match นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ปืน production ที่ดีที่สุดของ Kimber นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็คือ Super Match นะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนที่มาจาก Custom Shop ของ Kimber ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นปืนที่สุดแล้วนะครับของ Kimber นะครับ โอเค ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนขนาด สิบเอ็ด มม นะครับ แมกกาซีนบรรจุ แปด นัดนะครับ ก็สมกับเป็นปืน custom นะครับ นิ่งแน่นเป็นเนื้อเดียวเลยนะครับ ขยับไม่มีช่องว่างเลยนะครับ แน่นแบบแน่นสุดๆเลยครับ แต่ลื่นมากครับ เห็นไหมครับ ผมยังสามารถคีบขึ้นลำสไลด์ได้ เสียงใสมากครับ ก็คือ ก็คือสุดยอดมากครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวปืนของปืน Kimber Super Match ทู กันนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่ใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า acp หรือ สิบเอ็ด มม นะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ มี checker นะครับ หน้าด้ามนะครับ หลังด้ามนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ยังมีบริเวณใต้โก่งไกด้วยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นยี่ห้อไหนนะครับ ที่ทำ checker บริเวณตรงนี้นะครับ ประกับนะครับ เป็นประกับ จี สิบ นะครับ สามารถใส่ลายอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เจ้าของใส่เป็นลาย Wilson Combat มานะครับ ก็ศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ของ Kimber นะครับ ปรับได้ สี่ทิศทางครับ ศูนย์หน้านะครับเป็นศูนย์เหล็กนะครับ เหมาะสำหรับการยิงเป้านะครับ ชุดไกนะครับ ชุดนกสับชุดข้างในเนี่ยเจ้าของมีการไปใส่ ชุด ชุดยิงของยี่ห้อไซลินเดอร์นะครับ มีการแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับไกเบาแล้วก็ราบรื่นมาก หลุดคมตามสไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ปืนนะครับมี serration ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ safe ให้มาทั้งสองด้านนะครับ ก็เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ ดีมากกระบอกหนึ่งนะครับ สังเกต fitting นะครับ ขยับไม่ได้นะครับ ฟิต แน่นสุดๆเลยนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยนะครับ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็สามารถขึ้นลำได้อย่าง ราบรื่นมากนะครับ สมกับที่เป็นปืน custom ของ คิมเบอร์ นะครับ ถือว่า สวยงามและเนื้องานดีมากๆนะครับ ด้านหน้าใช้ระบบ bushing นะครับ มีความ fitting ที่ค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่มีขยับนะครับ เอามือดันก็ไม่มีเคลื่อนนะครับ แน่นมากๆครับ และเดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักไกกันนะครับ ตัวนี้ผ่านการแต่งไกมาแล้วนะครับ ว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ สี่ปอนด์นะครับ เดี๋ยวขอลองอีกทีนะครับ สี่ปอนด์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองยิง Kimber Super Match ทู นะครับ ที่เป้ามาตรฐานนะครับ ระยะ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ กระสุนที่ใช้นะครับ เป็นกระสุน semi wad cut นะครับ ของยี่ห้อที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ก็โอเคครับ เข้ากลางเป้าหมดนะครับ อันนี้น่าจะตัดวงสิบนะครับ ก็เท่ากับว่า ได้ ห้าสิบ เต็มนะครับ ก็เป็นปืนที่ แม่นยำมากๆอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ กับ kimber super match ทู นะครับ